สวัสดีครับ ผม Porch Pathaseth นะครับ จาก Kiddo Record ครับ พอเลยลองมาเขียนเขียนดู แล้วก็ไปนึกถึงเรื่องนี้ว่ามันจะมีคนนึงอาจจะเป็นเราเนี่ยแหละที่ที่แอบชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะมีคนหนึ่งแอบมองแต่เธอเท่านั้น
สบตานี่แย่เลย และเหมือนจะมีบาง
ช่วงนี้ก็ทำเพลงครับ แล้วก็พยายามจะฝึกเต้น TikTok ครับ
มันจะมีคนหนึ่ง
ดีนะครับ รู้สึกว่าไปไหนแล้วก็จะมีคนมาบอกว่าชอบเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ชอบฟังก็รู้สึกดีครับ รู้สึกชื่นใจ
ยอดวิวก็พุ่งขึ้นเรื่อยๆนะแอบไปดูมา
ให้มันขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ก็มันคิดถึง จะบอกอะไรให้ฟัง อยากหอมเธอดังๆจนแก้มมันช้ำไปข้างหนึ่ง ขอจะคิดถึง
คือจริงๆมันมันเป็นคำที่เราชอบพูดเล่นกันในค่ายครับแบบสมมตินัดกันมาแล้วก็จะพูดว่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีคนนึงมาสายอะไรเงี้ยครับแล้ววันนั้นอยู่ในห้องประชุมแล้วก็มีพี่คนหนึ่งโยนไอเดียขึ้นมาว่าเออเราชอบพูดเล่นกันคำนี้เนาะไม่เคยเอามาทำเป็นเพลงเลยลองพอลองไปแต่งสิมันจะมีคนหนึ่งอะไรเงี้ยครับก็เลยลองมาเขียนเขียนดูแล้วก็ไปนึกถึงเรื่องนี้ว่ามันจะมีคนนึงอาจจะเป็นเราเนี่ยแหละที่ที่แอบชอบเขาอะไรเงี้ยครับ
กว่านี้แต่ไม่กล้าอยู่ดีไม่รู้จะคิด
คือมันก็ต้องมีบ้างไม่งั้นคงจะเขียนไม่ได้ครับ
ดีไหมปล่อยเธอไปคงขอจะคิดถึง
เพลงนี้ก็ขึ้นด้วยกันกับทีมพี่ๆนักดนตรีครับพอดก็มีส่วนในการแบบร่วม arrange ด้วยร่วม produce ด้วยนิดหน่อย ปกติหน้าที่พอดก็คือจะเขียนเพลงแต่งเนื้อทำนองใช่ไหมครับ อันนี้พอได้ลงมาทำงานมันก็มีความเป็นตัวเรามากขึ้นไปอีก ได้ได้ได้ออกไอเดียได้ร่วมทำด้วยอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าคนนึกถึงพอดก็น่าจะนึกถึงกีตาร์โปร่งครับ พยายามจะใส่มันไปในทุกๆเพลงให้ให้คนแบบจำได้ว่าเออนี่คือเพลงเรานะ หลักๆน่าจะเป็นเพลงน่ารักเพลงฟังสบายๆแบบนี้แหละครับ ก็ คิดว่าทำแบบนี้มาเยอะแล้วครับ ก็คิดว่าอาจจะอยากลองเปลี่ยนแนวเปลี่ยนมุมบ้างเหมือนกันให้คนได้เห็นหลายๆด้านของเราบ้างเนาะเพราะว่ามีแต่น่ารักน่ารักมาหมดแล้วครับ ก็ เอ็ม วี ก็จะเล่าเหมือนกับว่าเป็นมุมมองจากจากพอสเนี่ยครับที่มองเพื่อนคนหนึ่งที่เออใช้ชีวิตด้วยกันไปเที่ยวด้วยกัน แต่ก็ไม่อยากให้เขารู้ว่าเราแอบชอบเขาอย่างเงี้ยครับ
จีบตอนนี้ไม่รู้จะดีไหม ปล่อยเธอไปคงขอจะคิดถึงฉันควรทำอย่างไร โอ้
ดีครับ ตอนแรกก็เกรงๆเลยน้องเขาบอกว่าน้องเขาไม่เคยทำงานมาก่อนเลยด้วยไม่เคยถ่าย เอ็ม วี อย่างเงี้ยครับแต่ว่าน้องเขาเก่งมากนะทำได้ดีมาถึงถ่ายแป๊บๆเดียวเสร็จครับ
แล้วในฐานะที่เราเคยเล่น เอ็ม วี มาก่อนเรามีคำแนะนำอะไรกับน้องบ้าง
คือพอสน่าจะต้องไปขอคำแนะนำเขามากกว่า <laughs> พอสไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่เลยครับ
มีเขินไหมเวลาแบบอยู่หน้ากองกับเขาอะ
มันก็เรื่องปกติครับ เจอผู้หญิงก็เขินธรรมดาเพราะขี้เขินอยู่แล้ว
หรือว่าเรา select เขาเองไหมหรือว่าทีมงาน select น้องให้
จริงๆก็ช่วยๆกันคิดเนี่ยนะครับกับพี่ๆในค่ายช่วยกันเลือกอยากให้ทุกคนไปดูนะครับน่ารักมาก
อย่าเผลอมองตากลัวจะรู้ มันจะมีคนหนึ่งแอบมอ แต่เธอเท่านั้นและมีคนหนึ่งมันคิดไปไกลแค่ฉัน
โอ้โหอันนี้งานยากเลยครับยากมากคือครั้งนี้พยายามฝึกอยู่แต่ยังไม่รู้เต้นได้หรือเปล่าน่าจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ <laughs> มาแต่เดี๋ยวสอนได้ลองดูครับมา
มันจะมีคนหนึ่งแอบมองแต่เธอเท่านั้นและมีคนหนึ่งมันคิดไปไกลแค่ฉันทำเป็นเหมือนเพื่อนไป ให้ได้ใกล้เธอไม่อยากเผลอมองตากลัวจะรู้
ว่ามีคนหนึ่งชอบเธอ
มันจะมีคนหนึ่งแอบมองแต่เธอเท่านั้นและมีคนหนึ่งมันคิดไปไกลแค่ฉันทำเป็นเหมือนเพื่อนไป ให้ได้ใกล้
จะเป็นน้ำโซดาอะไรสักอย่างที่ที่มีความสดชื่นน่ารักนะครับ
มีความซ่าในน้ำโซดาเนี่ย
มีความซ่าด้วยครับนิดนึง
อันนี้หนึ่ง
ใช่ครับก็ดีใจครับที่ที่ทุกคนมาดูเยอะจริงๆน่าจะเป็นเพลงที่ ยอดวิวขึ้นเร็วที่สุดของพอร์ชตั้งแต่ทำมาเลยครับก็ดีใจครับขอให้มันขึ้นไปเรื่อยฝากทุกคนไปดูด้วยครับทั้งฟังเพลงด้วยแล้วก็ไปดู เอ็ม วี ด้วยความน่ารักของน้องพันธุ์เชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบครับ
มันจะมีคนหนึ่งแอบมองแต่เธอเท่านั้นและมีคน
จริงๆที่แน่ๆก็เรื่องเพลงเนี่ยนะครับก็คิดว่ามันพอมีแต่เพลงน่ารักน่ารักมาหมดแล้ว สามสี่ เพลงนะครับก็คิดว่า คนน่าจะอยากฟังเพลงเศร้าๆหรือว่าเห็นมุมอื่นของพอร์ชบ้างครับก็รอดูครับคิดว่าต่อไปน่าจะเศร้าอยู่พอสมควร ครับก็ติดตามได้ที่ ไอ จี Kiddo Record ครับ YouTube Kiddo Record แล้วก็ช่องทางของ Porch ก็ชื่อ Porch Pathaseth ทุกช่องทางเลยครับ
มันจะมีคนหนึ่งแอบมองแต่เธอเท่านั้นและมีคนหนึ่งมันคิดไปไกลแค่ฉันทำเป็นเหมือนเพื่อนไป ให้ได้ใกล้เธอไม่อยากเผลอมองตากลัวจะรู้ว่ามีคนหนึ่งชอบเธอ มันจะมีคนหนึ่งแอบมองแต่เธอเท่านั้นและมีคนหนึ่งมันคิดไปไกลแค่ฉันทำเป็นเหมือน มันจะมีคนหนึ่งแอบมองแต่เธอเท่านั้นและมีคนหนึ่งมันคิดไปไกลแค่ฉันทำเป็นเหมือนเพื่อนไป ให้ได้ใกล้เธอไม่อยากเผลอมองตากลัวจะ